เอามา คราวนี้เป็น Battle Sister กับ Spike แต่ Spike Brothers เป็น budget deck นะ ใช้ของแค่สองชุด นึกว่าจะไม่มีโอกาสได้เอามาเล่นแล้ว เรื่องของเรื่องคือจัดรอยันเบฟไม่ทันเฉยๆ <laughs> เชียร์มืออย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ อ่ะ พอได้อยู่
เอ๊ะ
มันก็จะเล่นแบบบ้านๆนิดนึงวันนี้ เล่นกันบนพื้นบ้าน
เราจะไปบอกเขาดิ แล้วเราอยู่ที่ไหน
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก ไม่อยากให้คนมายุ่มยาม
ที่แวน
ทำตัวลึกลับไว้แง่ดีแล้วปล่อย
พลังแวน
คี จั่วเอ้ย
ลงผิดตัว เหี้ยแล้ว
กิ้วกาว เปิดกล้องถ่ายแล้วโทษที
เข้าเลย
พลังแวนฮิล
ใส่ไปนี่กี่ใบเนี่ย
สอง ใส่อะไรเยอะแยะตัวหกพัน ของจริงอยู่ที่ตัวนี้ ตีหมื่น
จริง
เก่งก็ตาย แวนแบทเทิลซิสเตอร์ก็ตีหมื่นแล้ว เก่งที่ไหน ยิงแบทเทิลซิสเตอร์ยิ่งไม่ค่อยมีตัวเกรดหนึ่งเก่งๆอยู่
ที่แวน
อืม อ่ะ ขอวัดสักลูกดิ
เฮ้ยอยู่ดี
ห้าห้า จัว ลงแล้วตี
เข้าเลย
จริงๆตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็นเมกาเทนเนอร์ <laughs> ลืม
เออใช่ ว่ามันขาดอะไรบางอย่าง
ขาดเมกาเทนเนอร์แหละ ลืม
ย้าย จะตาย
เดี๋ยวใช้เทคของมันก่อน
ดู
ดู top กองเอาไว้บนสุดหรือล่างสุดของกอง
ความหนึ่ง
ไม่ต้องคว่ำ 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 เทคบนของสุดของมัน
แล้ว
เมื่อลง van เปิด top กองเอาไว้บนสุดหรือล่างสุดของกอง
เฮ้ยบอลบอล
เออ แล้วก็ไต
ตาย
เออ มา เงาสะโทเล่นลงมาเลยดีกว่า เอามาเรียงกอง อ่ะ กดเด็กฐานก่อนคาตาบานหนึ่ง ดู top สอง เอาหนึ่งใบขึ้นมือ อีกใบอีกใบหนึ่งเลือกเอาจะแปะ
หนึ่งเลย
top หรือไว้ใต้กอง
ท็อป
เออ แล้วก็ปูบอลลงมา จีด เชียร์เลยใส่มากระลองก็ดีว่ะ
แล้วเทคใบนี้ความหนึ่งความหนึ่ง
อ่า เออ
เลือกการ์ด เลือกเลือกหงายตัวเอง
ใช่
เล่นสู้จอร์ดได้ไหมเนี่ย
ได้สู้ได้
ใครเก่งกว่ากันจอร์ด
แม่เปิดกล้องถ่ายอยู่อย่าพูด
เอากล้องไหม
เรื่องหงายตัวเองแล้วก็
อืม โซชาจะทำไม่ทำก็ได้แล้วแต่
ถ้าถ้าถ้าไม่ทำได้ได้ใช่ไหม
ไม่ทำก็ได้
โอเคไม่ทำ
คุณสามารถไงจากนั้น คิดว่านะ
เก็บผ้าเลยจอร์ดไป
เดี๋ยวไปเก็บให้แป๊บนึง
เล่นไปก่อนเอาไง
สิบสี่ตีแวน
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ
โอเค เออ
อ่าโซชาร์จทำหรือไม่ทำก็ได้
ไม่ทำ
อ่าเปิด top ห้าใบ
ห้าใบ
แล้วก็เรียงเอาตามใจชอบเลย อันไหนไม่อยากไว้ก็เอาไว้ใต้กองอันไหนอยากไว้ top ก็ไว้ top
ไว้ใต้กองได้ใช่ไหม
เออ เยฟ
อันนี้สำคัญ
normal ล้วนๆเลยนี่ว่า
ตีแวน
อืม
สี่
บวกหกพัน เอ้ยไม่ใช่บวกสามพันจากตัวนี้
สิบเจ็ด
สิบสิบสี่ สิบสี่สิบเจ็ดยี่สิบ ยี่สิบ ปล่อยเข้าเลยดีกว่า
ตีแวน
การนี่นะไม่อยากหลับว่ะ ไม่รู้ว่าแม่งแปะอะไรไว้บนกองอยู่
ออข้าง ออข้างฮิว
โอ้โห
ออข้าง
โอ้โห
สแตน พลังข้างนี้นะ
เชียร์แหละ บอกเลยว่าเชียร์เร็ว
เฮ้ยพลังข้างนี้ดีกว่าห้าพันห้าพันข้างนี้
เออยังยังจะเอาจอยเนี่ยคนเรา
จั่วไม่ได้จั่วไม่ได้ สิบ สาม
พลังจั่ว
ตีแวนตีแวน
อือฮึเท่าไหร่วะ สิบหกยี่สิบสองยี่สิบเจ็ดสิบหก จีการ์ด ไม่ใช่เทค โอเคแป๊บนึง
ผ่าน
จบเธอแล้วเนาะ
ครับ
โอเค ยังถ่ายไม่ถ่ายอยู่เนาะ ถ้ามันหันผิดมุมเดี๋ยวค่อยไปแก้ในคอมอีกที เชียร์แล้วแม่งบุกมาเต็มบอร์ดงี้จะสู้ไงวะเนี่ย แผน basic ไปกัน หวัดดี He eat again
อย่าบอกนะว่าท่าเดิม
ไม่ไม่ไม่ต้องใช้มันต้องใช้สามสี่บาทอย่างน้อยก็สาม ทำไม่ได้
เกือบตายนะท่านั้น
โอ้ยเพิ่งแดมเดียวใช้ไม่คุ้มหรอก เล่นแบบสบายๆดีกว่า อย่างนี้ อืม เออกูก็ทำได้แค่นั้นแหละวะ อ่า นึกออกแล้ว นึกออกแล้วว่าโก้ สิบหก van ลงจากมือมันเลยไม่มีเทคชาร์จเอาไปแค่นี้กันเบาๆ
ไปก่อนตอนตอนนี้ปล่อยยาว
กลัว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  <laughs> van ตีเทคฐาน counter blast หนึ่ง ฐานเป็นตัวเก่า counter blast หนึ่งเอามือหนึ่งใบยัด soul search หนึ่งใบลงมา แอคไดเวอร์ ใบที่ search ลงมาพลังบวก ห้าพัน เทคของแอคไดเวอร์ counter blast หนึ่งถอด soul หนึ่ง ตอนนี้ให้แอคไดเวอร์ติดชาร์จอยู่นะโยนนี่ไปบายโซนแล้วดึงกลับมา พลังบวก ห้าพัน ทั้งสองตัว เทคตัวนี้เทคของ Fox Raider van เป็น Rising เห็นเพื่อนมีเทคชาร์จโดดลงมา stand เทคของชีต้าติดชาร์จบวกอีก ห้าพัน แล้วก็เทค van ชี้ให้ชีต้าบวกติดชาร์จ ง่ายไปอย่างนี้เสร็จแล้ว สามสิบเอ็ด van
ไม่แบนเข้าเลย
หนึ่ง สอง สามเยี่ยม critical trigger ครับคี van พลังให้แอคไดเวอร์ เอาละนะเอาละนะเอาละนะ
ถามก่อนอีกกี่เว็บ
สอง wave มีอยู่แค่นี้แหละเอาเฮียอะไรเยอะแยะ
โอเค
ตี สิบเก้ายี่สิบสี่
จีกะ
ยี่สิบสี่ยี่สิบเก้าสิ
ตัวชาร์จหนึ่ง แล้วเปิดท็อปกองใช่ป่ะ
เออ
จะดูว่าจะเอาไว้ข้างล่างข้างบน
ใช่ ใช่แล้ว รีบเอาทิ้งเลยนะมึงอ่ะกับจิ จบ battle กับไต้กองจากเทคชาร์จอ่ะเอาชีตาตี
ได้
สิบหกยี่สิบหก ยี่สิบหก ไม่มีเทค โดนก็โดนแดมแค่นั้น ไม่มีเทค
อ่ะ
กลัวกลัวกลัว อ่ะจบ battle soul charge หนึ่งโดดไป bind zone แล้วกลับมา ในสภาพ rest ไอ้นี่เห็น stand และจบเคน
จั่ว
กลัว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 ว่าจะมีอีก wave
ไป
เฮ้ยแต่ถ้ากับตะกี้มันตีได้สี่ wave นี่หว่าหนึ่งสอง สามสี่ หนึ่งสองสามสี่โอ้ยใช้ได้เจียดเล่นดันเทพเลยเหรอวะ
เอาเลย เทคฐานก่อนใช่ป่ะ
เออ
ฐานมัน
counter blast หนึ่ง
บัฟหนึ่ง
เปิด top สองใบ เปิด top สองใบ อ่ะ เลือกเอา เอาใบไหนขึ้นมือ เอาใบไหนแปะ top หรือใต้กอง
อันนี้ขึ้นมืออันนี้เป็นกอล์ฟแต่ท็อป
เฉียบ
แล้วก็ใบนี้ความหนึ่งโซบาสหนึ่งเลือกหงายการ์ดตัวเอง
เออ เออ อันนั้นคือโจสอง
ความหนึ่ง
มันเอาวะ
โซบาสหนึ่ง
เออ ไหนตัวเอง โจสอง
เจอสอง
อ่า แล้วก็เทค
แล้วก็
G เบรก สามของมัน หงายอะไรก็ได้ เสร็จแล้วห้ามอีกฝ่ายใช้ G การ์ดกับเกรดศูนย์ โง่ๆเลย easy ใช่ไหม เออ แถวนี้กูก็ใช้ได้แค่เกรดหนึ่งกับสอง
แล้วเทปใบนี้มันบอกว่านำไปไว้นำใบนี้ไปไว้บนสุดของกองการ์ดคุณ
เออ อืม
ถ้าแวนเป็นแบทเทิลซิสเตอร์
อืม
เลือกยูนิตใบอื่นของคุณบวกหนึ่งใบจนจบเทิร์นบวกสามพัน
แล้วได้เทคตีแวนไงสอง
นี่เลือกไปนี้
สามพัน
สลับการ์ดป่ะสลับกองการ์ดคุณ
สกอง ก็ไม่ได้ดู top อยู่แล้วนี่ ชุดใหญ่ว่ะ จะไหวไหมเนี่ย
ตีแวนเดี๋ยวนะ
ยังไงยังไงยังไง
เอาข้างนี้ตีก่อนดีกว่าถ้าพี่อยากได้
เออ
damage
อ่ะ หงายสองจากเทคทิกเกอร์ จากเทคคี
อยากได้ damage เปล่า
ไม่ คือกูจะบอกว่าจะข้างไหนแม่งก็ฮิตมีเทคทั้งคู่ แม่งก็ฮิตจั่วทั้งคู่เลย อ่ะโดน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  จั่วไหมอ่ะกล้าหรือเปล่า
ความหนึ่งเปิด
เออ เป็น Battle Sister ขึ้นมือ
ตีแวน
พี จี เทคมันบอกยังใช้ พี จี ได้ มันห้ามศูนย์กับเกรดสี่
แล้วนี่มือกี่ใบให้
เหลือสามใบ
เช็คออข้างนี้เช็คไม่มีอะไรสแตนชี้ข้างนี้บวกไปหมื่นสามขี
เออ
สิบเก้าสองสอง
ยี่สิบสอง
สองสอง
สามสิบสาม
สามขี
สามสอง แล้วกูใช้จีการ์ดไม่ได้ การ์ดไม่ได้ หนึ่ง สอง ฮิลอ่า
ชนะแล้วครับในที่สุดผมก็ชนะ
เนี่ย ฮิล แต่โดนท่านเทพห้ามใช้
ถูกมากที่ใช้ท่านเทพ
สุดยอดปะล่ะ เก่งสุดของออราเคิลละตัวเนี้ย ที่แรกได้ยินไปเปิดกอง
อ๋อ ผ่านครับ
จัว อ่ะตี
เข้าเลย
โจหนึ่ง
พลังแวน
เด็กแม่งเก่งใช้ได้เลย
ตีแวน
ไม่อยากให้จัว
อืม
ฮ่าฮ่า ถ้าเทินจัว ฮ่าฮ่า ไรละตีสิบสี่แวน
เข้าเลย
ฮ่าฮ่า
เช็คพลังแวน
ฮ่าฮ่า อ้าวเอาวะ เฮ้ยเดี๋ยวมันตีเก้าพันดีกว่า
เก้าพัน
มือกี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออเออมึงเอาห้าพันไป
ฮิตเทค
เอาปล่อยปล่อยปล่อยการไม่ได้แล้ว
นี่ ต้องหนึ่ง
อ่ะ อืม ไรเป็นไรซิ่งละตีตีแวน
เข้าเลย
สิบหก ชิต
พลังแวน
ผ่านเทิร์น
ไลท์
อือฮึ เดี๋ยวเทคลงแวน
ไลท์ เออ
ลืมตลอด
เครื่องแวน เปิดตัวเบรก
สัตว์แปะท็อปด้วย
สไตล์
โอเคสรุปงวดนี้ให้โกเล่นแค่สอง deck พอดีกว่าแค่โกกับ Battle Sister เนี่ยน่าจะโอเคแล้ว เป็นมิโลวานเว้ย
ไม่ใช้อะไรเลย
แน่กลัวเปลืองบาสอะสิ ไม่ใช่เทคฐานหรอวะอย่างน้อยก็เอาโจนะเว้ย
ไม่ <laughs> ไม่ไม่ต้องการ ตีแวน
เพราะว่าเทคฐานมันเปิด top สอง
ไม่ผมต้องการแบบนี้
ไม่มันเปิด top สองเสร็จแล้วเอาหนึ่งใบขึ้นมืออีกใบหนึ่งแปะ top ได้
ไม่เปลืองบัฟแต่ไม่ไม่
เตือนแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวทิ้งใบนี้กูจะมีตัวเล่นไหมเนี่ย
พลังข้างนี้ฮิว
อืม
อยู่
โอ้ยสองใบเลยวะ
โอ้โล ตีแวนฮิตมีที่
ต้องยอมโดนวะไม่มีอะไรกันเอาหิว
ฮิตความหนึ่ง
จำเทคมันไม่ค่อยได้หรอก
จัวหนึ่งเลย
เทพ
ผ่านครับ
ง่ายดีใช่ไหม
ก็ง่ายดี
easy easy
แต่ตอนแรกคิดว่าจะได้ฮิวแค่ใบเดียว
อืม อ่ะ สไตล์ เหมือนเดิมแม่งเทคเด็กมันมีอยู่ step เดียว เล่น step อื่นแล้ววืด อ๋อมีบาสเดียวด้วยนี่หว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ต้องคิดเยอะแล้ว แวนตีเทคฐาน บาสหนึ่งเสียบโซ หาอะไรก็ได้จากกองหนึ่งใบลงมาพลังบวกห้าพันอ่ะไปเลย ไม่ต้องตีหลายรอบแล้วกูมีอยู่บาสเดียวเนี่ย เทคแวน เมื่อตีแวนหงายหนึ่งชี้ตามจำนวนตัวมันที่หงายใน G Zone ให้ติดชาร์จ ชี้แค่ตัวนี้ตัวเดียว ติดชาร์จบวกห้าพันจบสามหมื่นหนึ่งแวน
เข้าเลย
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ไม่มีอะไร
trigger ไปติดกันอยู่ตรงไหนสักที่อย่างเงี้ยเร็ว เอ้ยไม่สนไว้ชนแวนอย่างเดียว ยี่สิบหก
เข้า
<laughs> อยู่ๆก็แรง
ไป
อ่ะถอดโซนหนึ่ง โดดไปบายโซนกลับมาในสภาพเลดไอ้นี่ลุกแล้วผ่าน แค่นี้ กลัวโดนท่าใหญ่อะดิ
สุดท้ายแล้วมือพี่กี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เขาเยอะเขายังเยอะอยู่ยังเยอะอยู่
โอ้ยเพิ่งแดมเดียวเอง เกมยังเกมยังเพิ่งจะเริ่มกันเองนะจะโทรเล่นวะ
เทฐานก่อนนะ
เออ
ความหนึ่ง
เออ
เปิดดูครับสองใบนำหนึ่งใบโอ้ ไม่เอาทั้งสองใบเลยได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
หนึ่งใบขึ้นมือ
เอาหนึ่งใบขึ้นมือ อีกหนึ่งใบให้เลือกว่าจะแปะ top หรือแปะล่างกอง
ไว้ใต้กอง
เออ
แล้วก็เทปไปนี้ความหนึ่งเลือกหงายตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าจะให้ดีสุดปูบอร์ดให้เสร็จก่อน เราค่อยใช้ มันจะเปิดดู top ตามจำนวน rear guard ที่ชื่อ Battle Sister ต้องปูให้เสร็จกัน เราค่อยกดเทค
ตายเลย ตายเลย กลับกองได้
อือฮึอ่ะ เราค่อย เราค่อยกดเทคสโทเล่น
ข้อหนึ่ง หงายตัวเอง
อืม
เปิดห้าใบใช่ไหม
เออ มีเรียห้าใบก็เปิดห้าใบ
<laughs>
อ่ะ แล้วก็เลือกเรียงตามใจชอบ อันไหนอยากไว้ top อันไหนอยากไว้ใต้กอง
ไปเลย
หมดเลยชิบหาย
ไปเลย
อ่ะ เทคจีเบรกสาม rear guard แบทเทิลซิสเตอร์ทุกใบพลังบวกอีกตัวละสามพัน เก่งไหมล่ะ เออ ตกลงไม่เลือกจะไม่ soul charge เนาะ
ไม่แล้วก็เทคไปนี้กลับกล้อง
อืม เออ
วันนี้บวกสามพัน
อืม ตีละไงแดม ตีแวนละไงแดม อ่ะ เอาไงอีก
ตีแวน
ไอ้สัตว์แม่งชนเลยอ่ะ เก้า
แวนสอง
สิบสอง สิบเก้า
เจ็ดหนึ่งตีสิบเก้าบ้าไปแล้ว
นี่ขนาดมันยังไม่มีตัวโบนนะเนี่ย เฮ้ย เด็ก เด็กแม่งสนุกว่ะ
ตัวบูสายบู
เฮ้ยเฮ้ย สนุกว่ะ สนุกจริง นี่คิดว่าแบบไม่น่าจะเล่นไหวแล้วนะ แต่แบบจะเอาเด็กจากชุดสิบสี่มาเล่นกับโก้นี่แม่งดูใจร้ายไปหน่อยว่ะ พูดจริงๆก็เลยไม่ได้เอามา อยู่ข้างบนแหละ แต่ว่าไม่ได้เอาลงมาเฉย มีนุบาธรรมะอยู่แต่แบบเดี๋ยวโก้ร้อง
ลองลองลองจริง
แม่งขี้โกง แม่งขี้โกงเกิน
ตีแวน
เออ เอาไปฮะ เอาไปเดี๋ยวนี้ ไม่ไหวแล้ว สัตว์ไม่มี พี จี เอ้ย
เฮ้ย
เอาเว้ย บอดมาบอดกลับไม่โกง
อิทมีเทค
เอาเลย อยากจัวก็จัวไป
ทำหนึ่งจั่วหนึ่ง
เอ็งกูจะจบสกอร์ได้ใน turn นี้ไหมวะ
โอ้โหร้อน
ไอ้เหี้ยแม่งจั่ว trigger ขึ้นมือแน่ๆ อาการอย่างนี้ สาม dam ต่อสาม dam จั่วไต เอ๊ะเอ๊ะเอาตัวนี้ดีกว่า เราต้องการคลึงเกมหน่อยครับตบาสกูน้อย คลึงเกมนิดนึง อืม ลงอย่างนี้ได้ นี่หว่า ทีนี้ก็เล่นตามปกติ สิบหกแวน เบาๆ สิบหกแวน มือแม่งเยอะชิบหาย สามสิบเอ็ดแวนเทคคัตเตอร์บาร์หนึ่ง หงาย เอา rear guard ไปไว้ bind zone ตามจำนวนกี่ใบก็ได้ เสร็จแล้ว call กลับมาตามจำนวน G zone ที่หงายหน้าคูณสอง มันหงายอยู่สามเพราะงั้นก็ call ได้หมดบอร์ดอะไรว่ากันตรงๆเอาแค่นี้พอ ถ้าใบเกินสามใบได้โจหนึ่ง เฮ้ย แล้วก็ call กลับมาติดชาร์จ ชาร์จบวกห้าพันห้าพัน เอาสีอื่นดีกว่า สีเขียวยกให้โกมใช้ไหม จะได้จี้ตัวละสามพันได้ง่ายๆหน่อย อ่ะสามหมื่นหนึ่ง van
เข้าเลย
แน่ใจ คี van พลังซ้าย
เฮ้ยจะตายไม่ตายหรอกนะ
เฮ้ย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 พลังขวาไหมไอ้เหี้ยไม่มาไหม อุ้ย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 ชิดมุม เข้ามุมแล้วนะ เข้ามุมแล้วนะ
เหลือกี่เว็บเนี่ย
สอง wave ซ้ายขวา
ยังได้อยู่
ยี่สิบเอ็ด
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ทีเก้า โซบาหรือโซชาร์วะโซบา
โซชาร์จ โซชาร์จ เฮ้ย
กูทบกอง
เออ ถ้าเป็นฮิวก็แปะ top ไว้
ไปเลยไปเลย
ไม่ใช่แน่นอน ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนี้มึงต้องเดานะ สองหมื่นหกแวน แรง แรง วิ่งเข้าไป เออ ตัวนี้ต้องกลับกองไปก่อน โทษที ไม่ใช่เทคด้วย วิ่งกลับกองไปเลย อุ้ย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 อ่ะ จบ battle ถอดหนึ่ง อย่างนี้ กลับมาจาก bind zone ในสภาพ rest ละผ่าน เอาแค่นี้พอ คลึง คลึงไปก่อน ยังใช้ท่าใหญ่ปิดไม่ได้
ตึงเทพตึงเทพ
เชียร์อะไร
ตึงเทพต้องมาแล้ว
โคตรเกลียดจังหวะแบบนี้เลยเหี้ย
ความหนึ่ง
แล้วกูใช้ได้แค่หนึ่งกับสองด้วยนะ การเยอะๆก็ไม่มีอะไรให้เล่นต่ออีก
กูทับกอง
อ๋อ กดเทคตัวนั้นก่อนนะ ไอสัตว์แปะ top ด้วยอะ Battle Sister ทุกใบบวกตัวละ สามพัน จากเทคของฟอร์เรนไทน์ จะใช้เทคตัวเริ่มไหม เทคตัวเริ่มบอกยัด soul rear guard ชื่อ Battle Sister ทุกใบพลังบวก สามพัน เป็นเทคที่โยนให้ van ถ้าคิดว่าปูบอร์ดได้นะ ไอ้เหี้ยได้นี่ว่ามือแม่งยังเยอะเลย ไม่น่าบอก เอาไง
เดโซ
เอาไว้ เอาบวกตัวละ หกพัน
ทิกเกอร์
อืม
คอไปก่อนกลับกอง แจกสามพัน
เริ่มรู้สึกอยากได้ลูกเต๋าเพิ่มต้องไปซื้อเพิ่มหน่อย
คอ
เอาเว้ย กูบอกเลยว่างานนี้แม่งเต็มแรงอ่ะ
เข้าที่เบรกสาม
เออ งานอะไรก็ได้ใน G Zone ยังไม่ได้ใช้เทคจั่วใช่ไหม
ใช่แต่ไม่ใช้
เออ ก็ถามเฉยๆก็ถามเฉยๆไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ใช้ใบนี้สำคัญ แว่นเปิดกัน การไหม
แสดงว่ามันมันไม่เห็น stand ชัวร์แม่งไม่หิวก็เคลียร์ลูกเนี่ย <laughs> แน่นอนเอาไป กันเหนียวไว้ก่อนไม่ไม่หิวก็คลีแน่ๆตรงเนี้ยไอ้เหี้ยกูว่าแล้วเลย
ออกข้างนี้ ออกข้างนี้
โอ้โห
อีกใบไหมล่ะเออโอ้ข้างนี้
ไอ้ยา ย
นั่งไม่ติดแล้วตอนเนี้ย
โอ้แล้วไม่ตีเลยโคตรใหญ่เลยนะ
ตีแวน สายบู แม่ชีสายบู
เดี๋ยว หกเก้าสิบห้า บวกสิบสองเป็นยี่สิบเจ็ดสามสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดสามสิบเอ็ดสามสิบหกยังไม่พอ ยอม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 ฮิวฮิวไม่ได้ห้าเดมดอทิเกอร์ เดตินี่ไป ตาย
แม่สีไม่โหดใช่ไหม
อะไรวะ
โคตรโหดเลย
โคตรแรง
แรงจริงแรง
เออแต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า list นี้ผมจะไม่ทำให้ดูนะเพราะว่าผมทำ budget deck ของ Battle Sister ไว้แล้วอันนี้เป็นแบบ full deck เพราะงั้นถ้าเกิดคุณได้เห็น list budget deck คุณก็แกะอันนี้เอาแล้วก็เติมอีกหน่อยมันไม่ได้ต่างกันมากหรอกผมไม่ทำแยกให้นะขี้เกียจ
ชอบ
<laughs> มันเหนื่อยโอเคก็พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ